เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้หลวงพ่อ พระอาจารย์สิงห์วิสุทโธ แห่งวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ จะได้มาเล่าเรื่ององค์ท่านปู่ พระมหาโชติกะเถระเจ้าให้ฟังต่อ จากตอนที่แล้วเนอะ ตอนที่แล้วท่านโชติกะ มหาเศรษฐีซื้อผ้ากำพลผืนหนึ่ง ราคาตั้ง 100,000 มอบให้สาวใช้ สาวใช้นั้นกลับร้องไห้บ่นว่า เจ้านายจ๋าทำไม ทำร้ายจิตใจของเธอขนาดนี้ ทำไมไม่ฆ่าให้ เธอตายไปเลยจะดีกว่าเมื่อเจ้านายบอกว่าไม่ใช่ ให้เอาไปนุ่ง เอาไปห่มหรอกนะให้เอาไปเป็นผ้าเช็ดเท้า เวลาที่เธอจะนอนเธอล้างเท้าด้วยน้ำหอมแล้ว เอาผ้าผืนเนี่ยไปวางไว้ข้างที่นอน เอาไว้เช็ดเท้า สาวใช้ก็บอกว่า ถ้าเมตตาขนาดนั้น ก็พอทำได้เจ้าค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะหยาบ มันจะเลวกว่าผ้าเช็ดเท้าที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร พอเช็ดเท้าได้ เป็นอันว่าพวกบริวารของชติละเศรษฐีเหล่านั้น พากันตกใจคิดไม่ถึงว่า ท่านมหาโชติกะเศรษฐีจะร่ำรวยอะไรปานนั้น หลังจากนั้นก็พา กันกลับไปหาเจ้านายของตน เมื่อเจ้านายถามว่า เป็นยังไงพวกเธอกลับมาแล้วหรือ มีเศรษฐีที่ร่ำรวยขนาดเราเนี่ยมีอยู่หรือไม่ล่ะ พวกเขาตอบว่ามีขอรับเจ้านาย สมบัติของเจ้านายที่มีอยู่ณที่นี้นะ ชิดช้าอีกแล้วอ่ะ มันไม่เท่ากับผิกหนึ่งของ เขาเลยว่าอย่างนั้น แล้วก็เล่าเรื่องที่ไปพบไปเห็น ไปสัมผัสมาจากท่านมหาโชติกะเศรษฐีนั่นมาให้ฟัง จนหมด แล้วก็ย้ำให้ฟังว่าผ้าผืนราคาตั้งแสนนี่นะ เขาซื้อให้สาวใช้ที่ทำความสะอาดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เจ้าหล่อนยังร้องไห้เลยอะเสียใจบ่นว่าเจ้านายเจ้านายให้ของเร็วๆแก่เธอทำไม ฆ่าเธอเสียเลยจะดีกว่าการเหยียบย่ำน้ำใจกันแบบนี้นะว่าอย่างนั้น ท่านชติละเศรษฐีได้ฟัง เรื่องทั้งหลายจบลงแล้ว ก็มีความปิติยินดีคิดว่าบัดนี้ เราจะบวชได้แล้วท่าน ทำใจว่า ในเมื่อท่านมีทรัพย์น้อยกว่าผู้อื่นท่านก็บวชได้ หมายความว่าท่านเศรษฐีมีแต่ท่านคนเดียว ลูกๆของท่านคงจะไม่ให้บวช ท่านฟูใจดีใจในผลงานที่ได้ทำไปแล้ว ก็เลยไปเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลว่า ข้าแด่ องค์สมมุติเทพเจ้าข้าพระองค์ มีความประสงค์จะบวชพระพุทธเจ้าค่ะพระราชาก็ ทรงตรัสว่าสาธุ สาธุดีดีละขออนุโมทนาด้วยนะเชิญท่าน บวชตามสบายเถิดว่าอย่างนั้น เมื่อท่านกลับมาถึงบ้านแล้วได้เรียก ลูกทั้งหมดมาหาแล้วก็ ส่งจอบที่ด้ามเป็นทองคำ ตัวจอบเป็นเพชรไว้ที่มือขวา ของลูกชายคน โตแล้วสั่งว่า ลูกจ๋าลูก จงไปขุดเอา ทองที่ภูเขาทองหลังบ้าน ของเรามาว่าอย่างนั้น ลูกชายคนโตก็เอาจอบเพชร ด้ามทองคำนั่นไปขุดภูเขาทองนั่น แต่สับเข้าไปเท่าไร ก็สับไม่เข้า ไม่แตกไม่บิ่นเลย เหมือนเราเอา จอบไปขุดที่พลานหิน ที่มันแข็งปังยังไงอย่างนั้น เหงื่อจนไหลก็ไม่ได้สักชิ้น สักนิดเลยเพราะทองคำนั้นเกิดมาสำหรับคนที่มีบุญเท่านั้น เมื่อท่านเศรษฐีเห็นลูกชายคนโตทำไม่ได้ ก็ส่งจอบให้ลูกชายคนที่สอง ลูกชายคนที่สองหรือคนที่ รองลงมานั่นก็มีผลเช่นเดียวกันกับคนแรกนั้นนั่นแหละ สับไปสับแรงเท่าไหร่เหงื่อจนไหลทองมันก็ไม่ออก ท่านเศรษฐี จึงส่งจอบให้ลูกชายคนเล็กคนสุดท้อง ให้ทำหน้าที่ต่อไป แต่พอลูกชาย คนสุดท้องสับจอบลงไปสับแรกเท่านั้น ก็ได้ทองง่ายๆเหมือนเขาสับดินเหนียว ที่มีคนนำมากองไว้บนดินฉันใดฉะนั้น ท่านสติละเศรษฐี จึงบอก ลูกทั้ง สามว่าลูกรักของพ่อทุกคน พ่อขอบอก กับ ลูกๆทุกคนว่าขณะนี้ พ่อมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในวัฏสงสารเหมือน หน่อ โพธิสัตว์เจ้าได้พบกับเทวทูตทั้งสี่แล้ว คือเห็นคนแก่คนป่วยคนตาย เห็นสมณะแล้วมีจิตสลดหดหู่ไม่อยากอยู่ เหมือน คนทั้งหลาย อยากจะไปบวชอุปมาเหมือนคนที่บังเอิญจะตกลงไปในหลุมอุจจาระแล้ว อยากจะออกจากหลุม อุจจาระนั้นทันทีทันใดฉันใด ขณะนี้จิตใจของพ่อมันเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ คุณพ่อจึงพาพวกเจ้ามาขุดทองดูทองคำนี้เป็นของผู้มีบุญเท่านั้นจึงจะเอาได้ ภูเขาทองลูกนี้เกิดขึ้นมา เพราะบุญของคุณพ่อและ ลูกคนสุดท้องเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณพ่อขอตั้งให้ลูกคนเล็กเป็นเจ้าของ แต่การใช้สอยทรัพย์สินทั้งหมด พ่อจะ ไม่แบ่งเป็นส่วนเป็นสัตว์ จำกัด เป็นรายบุคคลไป ขอตั้งลูกคนเล็กเป็นหัวหน้าพี่ชายทั้งสองเป็นผู้ร่วมงาน ทำเป็น สหกรณ์คืองานที่ทำร่วมกันทำ ผลประโยชน์ก็แบ่งกันใช้นะลูกนะ ขอให้ลูกๆจงสามัคคีกัน อย่าลืมหลักคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ที่สอนให้ สังคมมีความสุข ข้อที่หนึ่งทาน ให้มีน้ำใจ อารี เมตตา ซึ่งกันและกัน ไม่เห็นแก่ตัว สงเคราะห์ ช่วยเหลือกันและกันอยู่เสมอ สอง ปิยวาจา พูดแต่คำที่ดีๆ เพราะๆต่อกันถ้อยคำที่พูดแล้ว ผู้ฟังชื่นใจไม่มี อารมณ์บูดเกิดขึ้น สามอัตถจริยาทำตัวให้เป็นประโยชน์ มีคุณค่ามีราคา อย่าขี้เกียจขี้คร้าน หลบงานหลบการอย่ากลัวต่อความ ลำบากเมื่อ เรามีกำลังอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆร่างกายจะแข็งแรง จิตจะมีความสุขสดชื่น สี่สมานัตตตาตั้งตนไว้ ให้เหมาะให้ควรแก่ฐานะความเป็นอยู่ของเรา ให้มันพอดีพอดีอย่าให้มีปัญหาในการดำรงชีวิต ของตนนะลูกนะท่านสอนหลายอย่าง สอนแบบ ทิ้งทวนแหละนะ บุตรฉาถามว่าเพราะเหตุใด ภูเขาทองจึงเกิด เพื่อบิดาและลูกชายคนเล็กเท่านั้น วิชัชนาแก้ว่า เพราะผลของกรรมที่ ท่านทั้งหลายทำแล้ว ต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย จงตั้งใจฟังเรื่องบุพกรรมของท่านชฎิละเศรษฐีนั้นกันเถิด ในสมัยเมื่อองค์พระ กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ลงมาตรัสรู้ในโลกณกาลครั้งนั้น ท่านพุทธบริษัททั้งหลายกำลังสร้างพระเจดีย์ขององค์พระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ พระอรหันต์องค์หนึ่งท่านไป ตรวจงานเห็นมุกทางด้านทิศเหนือยังไม่สำเร็จ จึงถามพวกที่ทำงานทั้งหลายว่า ทำไม นะ ทางทิศอุดรของพระเจดีย์ยังไม่เสร็จล่ะ คนทั้งหลายก็บอกว่ายังขาดทองทองไม่พอขอรับ พระอรหันต์ท่านนั้นจึงกล่าวว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายทำงานต่อไปก็แล้วกัน ตั้งใจทำให้ดีๆสุดฝีมือเลยนะ อาตมาภาพจะเข้าไปในบ้านจะไปบอก บุญญาติโยมที่มีฐานะดีๆทั้งหลายให้ช่วยกันบริจาคทองตามเจตนาศรัทธา คิดว่า คงสำเร็จได้ทองมาพอแน่ๆเมื่อสั่งงานแล้วพระเถระเจ้าก็เข้าไปในเมือง ไป หาทองมาสร้างพระเจดีย์ชฎิละเศรษฐีสมัยนั้นเกิดมาเป็นช่างทอง มีฐานะดีแต่ ทว่าในวันนั้นมีอารมณ์บุตรมากๆกำลังทะเลาะอยู่กับภรรยา เมื่อพระเถระเข้าไปชักชวนให้ถวายทอง ร่วมสร้างพระเจดีย์จึงมีอารมณ์ฉุนขาด ควบคุมตัวเองไว้ไม่ได้ขาดสติพูดโพล่งออกไปว่า คือพูดกับภรรยาของเธอนะว่า นี่เธอเธอจงเอาพระพุทธเจ้าของเธอไปโยนทิ้งในน้ำเสียเถิด เมียของท่านได้กล่าวว่าท่านทำกรรมไว้อย่างสาหัสยิ่ง ท่านโกรธที่ฉัน น่าจะด่าฉันควรจะด่าฉัน ควรจะเฆี่ยนจะตีฉันเท่านั้น แล้วทำไม ไป กระทบ ก่อกรรมทำเวรไว้กับ องค์พระพุทธเจ้าทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันไว้เช่นนั้นเล่า เพราะเขาไม่ได้เจาะจงว่าพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้ พูดไปแบบนั้นก็ไปโดน ไปชนเอาองค์พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งหมดเลยซึ่งเป็นกรรมที่น่ากลัวมากๆนายช่างทองพอได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็ได้สติ รู้สึกสลดใจจริงๆกลัวโทษจริงๆได้ ประนมมือกราบองค์พระอรหันต์ท่านนั้น แล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญเจ้าข้าขอท่านผู้เจริญกรุณาอดโทษแก่กระผมด้วยเถิดขอรับ กระผมได้พลั้งเผลอไปแล้วโดยไม่มีสติ ไม่มีเจตนา ไว้ก่อน กล่าวถ้อยคำที่ไม่สมควรออกไป ด้วยความโมโหพลั้งเผลอไปจริงๆกล่าวแล้วก็หมอบ หน้าลงที่หลังเท้าของพระ เถระองค์อรหันต์ท่านนั้น องค์ท่านก็ตอบว่าคุณโยม อาตมาไม่ได้เป็นผู้ถูกด่านี่ถ้าท่านจะขอโทษขอขมาต่อ อาตมา มันก็ไม่ถูกอาตมายกโทษให้ไม่ได้ ท่านต้องขอขมาลาโทษ ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แล้วกันนะว่าอย่างนั้น ความจริงเขาก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ เป็นคนที่น่ารักเหมือนกัน เมื่อ ผิดก็ยอมรับผิด เขาจึงเงยหน้าขึ้นมายกมือขึ้นพนม กล่าวถามว่า กระผมจะขอโทษองค์พระพุทธเจ้าได้อย่างไรน้อ จึงจะทำให้องค์พระพุทธเจ้า อดโทษให้ได้ ท่านมหาเถระ องค์อรหันต์จึงแนะนำว่า ท่านจงทำหม้อดอกไม้ทองคำ3 หม้อเอาไปบูชา บรรจุไว้ภายในของพระบรมธาตุเจดีย์ แล้ว ตัวท่านเองก็ให้เอาน้ำมาราด ลงตั้งแต่หัวจนไปถึง ปลายเท้าให้มันเปียกโชกชุ่มไปด้วยน้ำ แล้วก็กล่าวคำขอขมาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นเถิด พวกเราทั้งหลายจำไว้เนอะเวลาที่ พวกเราได้ปรามาสต่อองค์พระพุทธเจ้าแล้ว พระ อรหันต์ท่าน แนะนำว่าต้องทำ แบบนี้นะ ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้ว ไม่ถูกแต่ว่าถ้าฐานะของเราไม่ดีพอ คือทำหม้อทองคำดอกไม้ทองคำไม่ได้ ก็เอาหม้อโลหะหรือหม้อดิน ปิดทองก็ใช้ได้เป็นทองคำเหมือนกันเพราะเรารวยไม่พอ เมื่อนายช่างทองได้รับคำแนะนำแล้ว เขาก็คิดจะทำตามคำแนะนำ ได้เรียกลูกคนโตมาหาบอกว่านี่ลูกรักพ่อได้ทำกรรมไม่ดีไว้ ได้พูดไม่ดี ต่อองค์พระพุทธเจ้าพ่อจะทำหม้อทองคำดอกไม้ทองคำ ไปขอขมาไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เจ้าจงมาช่วยพ่อทำมาช่วยพ่อ ร่วมบุญกับพ่อเถิดนะ ลูกชายคนโตตอบว่า กรรมใครใครก่อ พ่อประมาทเองพ่อก็ต้องทำเองสิกระผมไม่ได้ ประมาท กระผมจะไม่ทำคุณพ่อทำเองเถิดว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็ไม่ช่วยไม่ทำนายช่างทองก็เรียกคนที่สอง เรียกลูกคนที่สองคือคนกลางมาชักชวนเช่นเดียวกัน เขาก็บอกว่ากระผม ทำไม ต้องทำด้วยล่ะคุณพ่อ อยากปากเสียคนเดียวนี่นะคุณพ่อก็ทำคนเดียวสิ ฉันไม่ขอยุ่งด้วยหรอกว่าอย่างนั้น ทีนี้นายช่างทองก็เรียก ลูกชายคนเล็กๆมา และกล่าวชักชวนเช่นเดียวกับ ชักชวนพี่ทั้งสองของเขา ลูกชายคนเล็ก คิดในใจว่าธรรมดากิจทุกอย่าง ที่จะพึงบังเกิดขึ้นแก่บิดามารดา ลูกที่ดีทุกคนจะต้องช่วย นี่ลูกคนดีเขาคิดกันอย่างนี้ เขาเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อพ่อแม่ จัดว่าเป็นลูกผู้ประเสริฐ ตามคำสั่งคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสสอนไว้ว่า ลูกที่ดีจะเลี้ยงดูบิดามารดาให้เป็นสุข ช่วยเหลือทำกิจการงานของท่าน ด้วยความยินดี ภารกิจของบิดามารดาที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ก็ถือว่าเป็นภาระของลูกด้วย เป็นสิ่งที่ลูกๆสมควรจะต้อง ทำจึงจะชื่อว่าเป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่รักพ่อรักแม่ มีความกตัญญูรู้คุณต่อคุณพ่อคุณแม่ เขาจึงได้พยายามช่วยทำ หม้อทองคำดอกไม้ทองคำ สูงประมาณ1 คืบ3 หม้อ แล้วนำไปบรรจุในพระเจดีย์ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ นายช่างทองก็ทำตามคำแนะนำของพระอรหันต์คือเป็นผู้เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ตั้งแต่หัวถึงเท้า แล้วก็กล่าวคำขอขมาลาโทษ ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอองค์พระพุทธเจ้าได้โปรดสงเคราะห์ โปรดโทษให้ด้วยเถิดว่าอย่างนั้น จากโทษหนักก็เป็นเบาเพราะ วจีกรรมที่เป็นโทษที่เขากล่าวว่า เจ้าจงเอาพระพุทธเจ้าของเจ้าไปโยนน้ำเสีย นั่นแหละเมื่อเขาเกิดมาแล้วก็ถูกโยนลงไปในน้ำถึง7 ชาติ ชาตินี้จึงเป็นชาติสุดท้ายของเขาที่เกิดมาแล้วถูกโยน ลงไปในน้ำเพราะ เขา คือชฎิลเศรษฐี ได้ออกบวชและก็เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพาน ไปแล้วณชาตินี้ ท่านผู้เล่าผู้อ่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ของที่มีค่า อนันต์ก็จะมีโทษมหันต์ พระรัตนตรัยมีคุณ มาก อนันต์ไม่สามารถจะ มีผู้ใดมาพรรณนาให้จบให้สิ้นได้ฉันใด ผู้ที่เข้าไปหามาสู่ ถ้าทำไม่ถูกไม่ดีก็มีโทษมากที่สุดเช่นกัน แค่ทำลายของสงฆ์ขโมยของสงฆ์ แม้แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็มีอเวจีเป็นที่ไปแล้ว ขอให้พวกเราทั้งหลายที่รู้แล้ว ช่วยกรุณาสั่งลูกสอนหลาน ให้รู้ความจริง ใน เรื่อง เหล่านี้ กันเถิดเน้อ ขณะนี้ฆราวาสบางคน พระภิกษุ บางองค์ท่านประพฤติ ปฏิบัติตน โตกว่าองค์พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ไปเบียดเบียนวัดไปเบียดเบียน พระสงฆ์ไปถือเอาของวัดโดย พระการอย่างนี้เป็นต้น มีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ววิญญาณของเขาทั้งหลายจะ อยู่ดีมีสุขไปได้อย่างไร ไปโลภเอาของวัด ไปกลั่นแกล้งวัด ท่านที่รักทั้งหลายได้ฟังเรื่องนี้แล้ว เสียวกันบ้างไหม เรื่องหนี้สงฆ์องค์ หลวงพ่อวัดท่าซุงบอกว่า แม้แต่ใบไม้แห้งใบเดียว ยังจะต้องไปตกนรกอเวจีทำไมทุกวันนี้คนทั้งหลาย จึง ไปชอบเล่นกับไฟนรก ไปขโมยของวัด ไม่ว่าเงินไม่ว่าของเผลอ เป็นเอาทั้งนั้นท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย รักตัวกลัวความผิด อย่าไปคบคนชั่ว อย่าไปตามหลังคนชั่ว อย่าไปเผาวัด เผาวากันเลยนะ อย่าไปทำลายรั้ววัด อย่าไปทุบของของวัดที่เขาสร้างไว้แล้วเนอะ หาเทปหาหนังสือธรรมะขององค์หลวงพ่อวัดท่าซุง มาอ่านกันบ้างเนอะจะได้รู้ที่ผิดที่ถูกกันบ้างนะ อย่าทำเป็นคนหูหนวกตาบอดกันเลยกรรมบางอย่างทำง่ายแต่ว่าเวลามันให้ผลแล้ว มันหายากนะ อาจจะไปเสวยกรรมเป็นกับกับกันกันเลยเนอะ สันดานของพวกเราที่เคยทำชั่ว พูดชั่วคิดชั่วมาแล้วหลายภพ หลายชาติก็มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยังไปคบพระชั่ว คนชั่ว ที่ไม่กลัวบาปเข้าไปอีกแล้วพวกเรา มีผู้พูดเป็นต้นจะ ได้มีโอกาสได้พบแสงสว่างเมื่อไหร่กันนะจ๊ะ การเล่าเรื่ององค์ท่านปู่พระโชติกะเถระ ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ ยังไม่จบ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณเทพ คุณบิดามารดาคุณทานศีลภาวนา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟัง ที่รักทุกทุกท่าน ตลอดถึงเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุแห่งนี้ทุกทนหน้า และผู้ที่มีเมตตากรุณาสงเคราะห์สนับสนุนในการให้ธรรมทานหลวงพ่อให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอันมีท่านมณีมณิโต แห่งวัดสารพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร คุณสมฤดีพุทธสิริพร และลูกโอสมุทรปราการ คุณรัตนาคุณปราณีศรีนารางจังหวัดพิจิตรคุณยานีรวมยอดคุณบีบียานประมุขเกียรติยศ กรุงเทพ คุณจารุนันท์ตันติวรวิทย์ เชียงใหม่ขอให้ทุกท่าน ทุกๆพระองค์ทุกรูปทุกนาม ทุกทหน้าจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปตลอดตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกทหน้าเถิดขอเจริญพร